ตัวนี้ผมให้พี่ดูเขาอธิบายคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเปิดไม่ติดนะครับ อย่างที่พี่ถามว่าตัวนี้คือ IC อะไรใช่ไหมตัวนี้ เป็นแปลง 5 โวลต์นะครับ เป็น IC regulate นะ ก็คือเข้าที่ขานี้นะครับ อันนี้เป็นโน้ตนะ เข้าที่ขากลางก็คือขานี้นะครับ แล้วก็มาออกที่ขานี้นะครับ แล้วก็ในตรงนี้เป็น ground นะครับ อีกสองขาเนี่ย เป็นขาที่ทำหน้าที่อะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่เข้าใจว่าเป็นขาว่างนะครับ ทีเนี้ยเท่าที่เคยทำมานะ ในเรื่องของเกี่ยวกับเปิดไม่ติดเนี่ยมันต้องดูหลายปัจจัยนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยแรกเช่นกันนะครับ ก็คือต้องมีไฟเข้ามาก่อน นะอย่างที่พี่เข้าใจเลยนะครับ แล้วก็มีไฟออก 5 โวลต์นะครับ ทีนี้มีไฟออกแล้วเนี่ย นะครับ ถึงเราจะวัดด้วยสายตาของเราผ่านมิเตอร์เนี่ยว่ามันออก 5 โวลต์ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำงานปกตินะครับ ถ้ามันเกี่ยวกับส่วนนี้นะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่ายังมีอีกหลายส่วนนะครับ ตัวเนี้ยเราไปหาลองเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราไม่มีซากอะไรที่มันเป็นแบบหน้าตาเดิมเนี่ย เราเข้าใจขาของมันแล้วเราไปหา IC regulate เนี่ยที่มันรับไฟประมาณ 8 โวลต์แล้วออก 5 โวลต์เนี่ยมาเทียบใส่มาดัดแปลงก็ได้ แต่ว่ามันจะยุ่งยากนะครับ ถ้าไม่ชำนาญ ก็แนะนำว่าให้ไปหาบอร์ดเก่านะครับที่มันเป็นรุ่นเดียวกันเราก็เปลี่ยนตำแหน่งเดียวกันเนี่ยลองดูก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไฟมันไม่นิ่งเนี่ยไฟนิ่งไม่นิ่งเนี่ยบางทีเราดูด้วยตาไม่เห็นนะครับ ดูด้วยตาผ่านมิเตอร์เนี่ยบางทีเราไม่เห็นนะ ถ้าเปรียบเทียบกับบอร์ดจริงก็คือตัวนี้ถูกไหมตัวนี้นะครับ ทีนี้ เวลาที่ลองเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วมันยังไม่ดีขึ้นเนี่ย เราก็จะได้ไปดูตัวอื่นต่อนะครับ ตัวล่าสุดเนี่ยที่ผมเพิ่งเคยเจอเลยนะ เป็นตัวแรกเลยครั้งแรกเลยนะ ก็คือ C ตัวนี้ตัวข้างๆนี้นะครับไอ C ตัวเนี้ยมัน โดยปกติแล้วถ้าเครื่องมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเนี่ย ผมมาไปลองกับเครื่องปกตินะไปปลดมันออกเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรกับเครื่องอย่างกับเครื่องอื่นนะครับ แต่กับเครื่องที่ผมเจอแล้วมีปัญหาเนี่ย C ตัวนี้มันก็อาจจะทำหน้าที่ทำให้ไฟที่มันแปลงออกมาแล้วเป็น 5 โวลต์เนี่ยให้มันเรียบให้มันนิ่งนะครับ ถ้ามันมีปัญหา เนี่ยบอกวัดไม่เจอบอกไม่ได้นะครับ ว่า ต้องเจอ ปัญหาแบบไหนนะครับ รู้แค่ว่าเวลาโดนความร้อนเนี่ยแล้วเครื่องมันเปิดติดชั่วขณะหนึ่งนะครับ ทีนี้ ก็เลยลองเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าพอมันโดนความร้อนเนี่ยแล้วมันเหมือนกับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันมีการที่เปิดเครื่องได้แป๊บหนึ่งแต่พอมันหายร้อนเนี่ยมันก็เปิดเครื่องไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยลองเปลี่ยนนะครับ แล้วสามารถเปิดเครื่องได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่เพิ่งเจอนะครับเพิ่งเจอนะสีตัวข้างๆตัวเนี้ยก็เลยเข้าใจว่าถ้าสมมุติว่าไฟมันไม่เรียบจากภาวะอะไรก็ไม่รู้แหละด้วยความเสื่อมโดยรวมของทั้งเครื่อง บางทีถ้าตัวนี้มันเสื่อมประสิทธิภาพมากๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีค่าความเป็น C ไม่เสถียรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันไม่ได้ช็อตนะแต่ว่าไฟมันไม่เรียบนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ อาการที่เปิดไม่ติดเนี่ย นะครับ ถ้าเป็น C ที่แบบว่าเป็นตัวใหม่ๆนะครับ ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ ค่าของตัวนี้คือเท่าไหร่นะครับ